กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะเข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับวันนี้นะฮะเราจะไปพูดกันถึงเรื่องของ BLACKPINK นะกันนะครับผมโดยมีสมาชิกท่านหนึ่งนะได้ตั้งหัวข้อเกี่ยวกับว่า BLACKPINK มีเพลงน้อยเลยอยากจะรู้ว่าเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นๆที่อายุวงสองปีขึ้นมีกี่เพลงเหรอเราไม่ค่อยรู้เรื่องเพลงเท่าไหร่อยากรู้ว่าเพลงน้อยเนี่ยขนาดไหนเลยอยากรู้ว่าเกิร์ลกรุ๊ปวงอื่นที่เดมาพร้อมๆ BLACKPINK มีกี่เพลง ขอบคุณที่ตอบละกันนะฮะไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผมความคิดเห็นที่หนึ่งได้ตอบกลับว่าเพลงน้อยคุณภาพทุกเพลงวงที่เพลงเยอะก็คุณภาพเหมือนกันเราว่าไม่มีแฟนคลับวงไหนอยากให้เพลงตัวเองมีน้อยแล้วเอามาขิงหรอกมีเพลงเยอะแฟนคลับก็ได้เสพผลงานที่หลากหลายไม่ใช่ฟังวนอยู่แค่นั้นคนที่เขาเป็นศิลปินเป็นนักร้องก็อยากมีเพลงเยอะด้วยเหมือนกันเพราะมันคืออาชีพของเขาแต่ถ้าค่ายทำมาแบบนี้ก็ต้องตามนั้นเพราะค่ายเป็นคนวางแผนทั้งหมดตามนั้นแหละไม่เห็นต้องถามกันเลยแต่ความคิดเห็นส่วนตัวเราขอคำเยอะและเพลงเยอะดีกว่าได้ฟังหลายๆเพลงได้เห็นหน้าศิลปินบ่อยๆได้เห็นพัฒนาการยิ่งตอนดูคอนโคตรฟินเรารู้เลยว่าการจำท่าเต้นมากกว่า ยี่สิบ เพลงขึ้นมันแสดงถึงศักยภาพศิลปินได้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะความคิดเห็นที่สองนะครับผมส่วนตัวผมชอบแนวทางของ BLACKPINK ในตอนนี้นะคือไม่ต้องรีบปล่อยรีบทำผลงานเน้นวางแผนดีๆงานคุณภาพสร้างภาพลักษณ์ในแบบศิลปินมากกว่าต้องมารีบสร้างผลงานในแบบไอดอล เคป๊อปทั่วไปเขาทำกันมันทำให้เกิดความรู้สึกแบบว่าการ comeback มันน่าตื่นเต้นแฟนคลับบวกคนทั่วไป hype กับเพลงใหม่ทุกครั้งที่ปล่อยศิลปินต่างชาติให้การยอมรับถึงแม้แฟนคลับจะชอบบ่นบ้างเพราะมันนานเหลือเกินกว่าจะ come แต่ละครั้งแต่คุณพูดได้ไหมล่ะว่างานแต่ละครั้งของ BLACKPINK มันไม่ดี comeback แต่ละครั้งมันไม่ยกระดับขึ้นยิ่งคำหน้าต่อๆไปนะฮะยิ่งมี produce อย่างทอมมี่บวกเฮียเท็ดดี้ก็น่าตื่นเต้นแล้วว่าจะออกมายังไงไม่คาดหวังเรื่อง feat กับอาริหรอกแต่ผลงานมันต้องสุดยอดแน่ๆส่วนใครเป็นห่วงว่า วาย จี จะพีจะดองเลื่อนนั่นเลื่อนนี่ผมว่าไม่ต้องห่วงหรอกใจเย็นๆดีกว่าเข้าใจอารมณ์แฟนคลับแค่อยากให้จำไว้อย่างหนึ่งคือเข้าใจอารมณ์แฟนคลับแต่อยากให้จำไว้อย่างหนึ่งคือ BLACKPINK ไม่ใช่เด็กในไหดองอีกแล้วครับในอดีตถ้าพูดถึง วาย จี คุณอาจจะนึกถึง Big Bang คุณอาจจะนึกถึง ทู เอ็น วัน คุณอาจจะนึกถึงลุงไซแต่วันนี้ถ้าพูดถึง วาย จี ก็ต้อง BLACKPINK แล้วล่ะความคิดเห็นที่สามนะครับผม เฉพาะที่เดบิวต์ปี สองพันสิบหก เหมือนกันและเป็นวงถาวรนะฮะ เอาจริงๆคิดแบบ สาม ปี ได้เพลงแค่อัลบั้มเต็มแค่หนึ่งอัลบั้มเองนะ ปกติค่ายอื่น หนึ่ง ปีต้อง come สองรอบ สอง อัลบั้ม หรือมินิอัลบั้มอย่างปีนี้ Red Velvet Twice ก็จะ come รอบที่สองกัน อย่างปีนี้ Red Velvet Twice ก็จะ come รอบที่สองกันแล้ว แต่ BLACKPINK ยังเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาปลาทองอยู่หออยู่เลยนะฮะ ความคิดเห็นที่สี่นะครับผม เราว่า BLACKPINK มีเพลงน้อยๆ แต่ออกมามันปังทุกเพลง แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เวลาไปคอนเสิร์ตแล้วสนุกต่อเนื่องมากๆ แฟนๆร้องตามได้แทบทุกเพลง เอาเพลงฮิตคนอื่นมาร้องบ้าง พอเป็นสีสัน อันนี้เทียบกับศิลปินวงหรือคนอื่นที่ผมชอบนะ เพลงเยอะเชียว แต่ชอบจริงไม่กี่เพลง ไปคอนก็รอให้เขาร้องเพลงฮิตเพลงโปรดเท่านั้น นี่ไม่ได้ปลอบใจตัวเองนะนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม คุณต้องการเพลงน้อยแล้วดังแบบตอนนี้ หรือต้องการให้ BLACKPINK ทำเพลงเยอะๆแนวไอดอลออกมาแล้วไม่ดังล่ะ ออกรัวๆไปเลย ออกรัวๆเพลงไม่ดีก็ไม่ดัง ไม่ได้รับคำชมอยู่ดี เพลงมีแค่นี้แค่เจาะชาร์ต บี บี Hot ร้อย Hot สองร้อย ได้ ที่ศิลปินเกาหลีมีแค่กี่คนกี่กรุ๊ปที่ทำได้ ถ้าคุณจะเป็น BLINK อย่างน้อยคุณก็ต้องรัก วาย จี ด้วยนะครับ ไปดูความคิดเห็นที่ตอบกับคอมเมนต์นี้บ้างแล้วกันนะครับผม ทุกวงในค่าย วาย จี กึ่งไอดอลกึ่งศิลปินหมดครับ วิธีการทำงาน การขายงาน การโปรโมทมันต่างกันกับไอดอลทั่วไป ซึ่งในความเห็นผม ผมไม่ได้ว่าอะไรการทำงานของไอดอลค่ายอื่นเลยนะ อย่าร้อนแบบนี้สินะฮะ สาวๆก็ยังเป็นไอดอลอยู่ และเพลงของสาวๆก็ยังเป็นเพลงไอดอลอยู่นะ ตอนนี้ยังไม่ได้ยกระดับตัวเองเป็นศิลปินนะ ตราบใดที่ยังไม่ได้ผลิตงานเองสู่ท้องตลาด ผลิตงานเองหมายถึงทำเพลงออกมาเป็นผลงาน ที่ท้วงไม่ใช่จะขัดอะไร แต่รู้สึกว่าเพลงไอดอลนะฮะ คำว่าไอดอลไม่จำเป็นต้องระบุว่าวงไปไหน แค่คำว่าจะให้ทำเพลงแนวไอดอล มันก็เหมือนระบุกันทั้งวงนะฮะ อีกด้านความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม เราชอบเพลง BLACKPINK ทุกเพลงเลยนะฮะ ชอบแบบไม่ต้องสะกดจิตตัวเองว่าต้องชอบเพราะเป็นวงเมน ถ้าคำไม่บ่อยแต่เพลงดีแบบนี้ก็ยอม แล้วยิ่งตอนนี้ วาย จี ก็ไม่ได้ดองเท่าเมื่อก่อนแล้วด้วย แบบนี้แหละดีแล้ว แค่ปล่อยให้ออกวาไรตี้สักนิดจะดีมากๆ เอาจริงๆ สาม ปีกับเพลงแค่เนี้ยมันก็ตามสไตล์ วาย จี อ่ะ น้ำตาจะไหล ถามว่าน้อยไหม มันก็น้อยแหละ ถ้าทัวร์คอนนะฮะ เพลงแค่นี้ แต่เพลงทุกเพลงร้องได้ทุกเพลงมันกลับสนุกนะ ส่วนตัวเราแฮปปี้อยู่ถึงจะบ่นๆเรื่องดองบ้างอะไรบ้าง แต่ก็รอได้ อย่างได้ผลงานที่นานๆออกมาทีแล้วมันว้าว คุ้มค่ากับการรอคอย ซึ่งเรายังคงเชื่อใจ วาย จี ยุค ห้าจุดศูนย์ อยู่ ว่าจะทำผลงานออกมาได้ดีในจุดนี้ ปลายปีนี้คงจะได้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรเสียบ้างแหละนะฮะ ความคิดเห็นต่อมาแล้วกันนะครับผม ขอตอบคำถามนะครับผม ปกติจะ comeback ปีละอย่างน้อย สอง ครั้งครับ ซิงเกิลครั้งหนึ่ง มินิอัลบั้มครั้งหนึ่ง ปีหนึ่งต้องได้ ห้าถึงเจ็ด เพลง แล้วของ BLACKPINK สาม ปี สิบสาม เพลง น้อยกว่ามาตรฐานคนอื่น แต่คาดหวังได้ตามมาตรฐาน วาย จี สาม ปีก็มีแค่นี้ จะว่ารอเพลงมีคุณภาพมันก็ดี แต่ก็ค่อนข้างเอาเปรียบผู้บริโภค โดยเฉพาะบิงญี่ปุ่น เล่นแปลงแล้ววนขาย แถมออก photobook กับคอลเลกชันเกินจำนวนอัลบั้มไปแล้วมั้ง ถ้าจะจัดคอนสัก สาม ชั่วโมง เพลงแค่นี้มันไม่พอครับ ยกเว้นสาวๆจะหันมาเดี่ยวไม่ด้วย ถ้ามา talk สักครึ่งหนึ่งร้องอีกครึ่งหนึ่งนี่ก็ยอมนะ มีเพลงแค่นี้ก็ถือว่าน้อย น้อยมาก จะบอกว่าทุกเพลงคุณภาพครับแก้วยังไง ก็ไม่อยากเอามาเป็นข้ออ้างให้เพลงน้อยเลย ช่วงก่อนคำตู่ทั้งปีก็มีอยู่แค่เพลงเดียว แฟนคลับก็ทวง comeback comeback จนแม้แต่เจนี่เองยังมาไลฟ์หน้าเหมือนจะร้องไห้ BLACKPINK ฝึกตั้งกี่ปีกว่าจะได้เดย์ใครจะไปอยากมีเพลงแค่นี้ ออกงานประกาศรางวัลต้องเอาเพลงเก่ามาแสดงด้วยซ้ำ เพราะเวลาเหลือมีแค่เพลงเดียว ส่วนตัวเราใครจะว่าดียังไงก็ไม่ชอบการบริหารแบบ วาย จี เท่าไหร่ เหมือนต้องทำให้แฟนคลับ desperate ก่อนถึงจะปล่อยผลงานนะฮะ มันเป็นพลังงานลบมากกว่าจะได้ตามแบบมีความสุข แต่พอมาคิดดูค่ายมันก็ไม่ใช่ไม่รู้ปัญหาว่าเพลงน้อยนะ คนใกล้ตัวอย่างก็เคยแนะนำทางแก้ปัญหาอย่างลองซื้อเพลงจากโปรดิวเซอร์อื่นบ้าง แต่นั่นแหละผลลัพธ์ก็รู้ๆกันอยู่ หวังว่า วาย จี ห้าจุดศูนย์ จะดีขึ้นนะฮะ ไปต่อกันอยู่นั่นความคิดเห็นหนึ่งเลยละกันนะครับผม ผมว่าหลายๆคนก็คงเห็นตรงกันแหละว่าไม่ต้องออกมาเยอะหรอก แต่ก็ไม่ได้อยากให้ออกมาน้อยขนาดนี้ ไม่ได้ขอให้ออกเยอะ แต่ขอให้ออกมากกว่านี้อีกสักหน่อยก็ได้ไหม แต่ก็เข้าใจว่าช่วงก่อนที่จะเจอมรสุมค่าย ความนิยมในค่ายมันก็ยังขายได้ ก็เลยไม่ได้รีบร้อนอะไรมากมาย แต่ตอนนี้เจอมรสุมพัดจนอย่างปลิวไปแล้ว และ ซี อี โอ คนใหม่ก็มาจากสาย Finance ดังนั้นผมว่าเจ้าตัวคงต้องการสร้างผลงานตัวเอง ปรับพอร์ตหุ้นบริษัทจากที่ตกลงมาหนักขนาดนี้ ให้จบไตรมาสสี่แบบสวยขึ้น กราฟไต่เขาสักหน่อย ไม่ใช่ปักหัวดำดิ่งแบบนี้อย่างแน่นอน ผลที่ตามมาคือตัวศิลปินที่ขายได้ และไม่อิงกับกระแสแอนตี้ในประเทศมากนัก ย่อมถูกกดดันให้มีผลงานออกมา เพื่อกู้ชื่อและสร้างรายได้ให้กับบริษัท ซึ่งผมมองว่ายังไง BLACKPINK ก็น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆที่จะถูกดันออกมา ดังนั้นผมเชื่อว่าไตรมาสที่สามเราจะได้เห็นผลงานของ BLACKPINK อย่างแน่ๆ เพื่อให้พอร์ตปลายปีปิดได้สวยๆส่วนไตรมาสที่สองที่กำลังจะผ่านไปนี้คงทำอะไรไม่ได้มากแล้ว ก็ต้องปล่อยให้รับสถานการณ์ไปตามสภาพ แล้วค่อยกู้ภาพลักษณ์ในไตรมาสสี่แทน และปีหน้าผมว่าจะเป็นช่วง Collaboration ร่วมกับศิลปินค่าย ยู เอ็ม จี อย่างแน่นอน เราคงได้เห็นผลงานของ BLACKPINK บ่อยขึ้นในปีหน้าเลยครับ สรุปว่าด้วยการที่ได้ ซี อี โอ คนใหม่ที่มาจากสาย Finance ไตรมาสที่ สาม นี้เราน่าจะได้เห็นเพลงของ BLACKPINK ออกมาช่วงนั้นอย่างแน่นอน น่าจะออกมาก่อน Cuties Love เวอร์ชัน Japan ส่วนจะเป็น comeback วงหรือโซโล่โรเซ่อันนี้เดายาก ส่วนปีหน้านี้ก็จะมีงาน collaboration ร่วมกับศิลปินต่างประเทศค่าย ยู เอ็ม จี ให้ได้ฟังกันแน่ๆ และน่าจะเป็นปีทองของ BLACKPINK ในการบุกตลาดโลกอย่างจริงจัง เพราะทัวร์ครั้งที่ผ่านมากระแสดีมากๆ ค่าย ยู เอ็ม จี ไม่ปล่อยผ่านไปอย่างแน่นอน ก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยละกันนะครับผม สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ